ศูนย์มาเป็นล้าน
โอ้ มาเป็นล้าน
ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่ติดศูนย์ ได้เข้าโรงพยาบาล
ป่วยบ่
ป่วยแล้ว เพราะ
งวดนี้ศูนย์มาเป็นล้านเด้อพี่น้อง
ครับ
งวดก่อน งวดวันที่ 1 กันยา พ.ศ. ว่า 5 มาเป็นล้าน
นะครับ แต่ว่า
งวดวันที่ 16 กันยานี้ พ.ศ.
ศูนย์มาเป็นล้าน
ว่าศูนย์มาเป็นล้าน
ครับ ก็พิจารณาเอานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวเลขก็เป็นแนวทางล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ว่า คือเว้าคักแท้พ่อใหญ่สอ อันนี้ก็คือผู้คันคำนวณออกมาได้คือมั่นใจนะพี่น้อง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ มื้อนี้
ของวันที่ 16 บ่จ้า
ของวันที่ 16 กันยายนนะครับ ได้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเด่น 5 นะครับ งวดนี้ เอาถามความนิดนึง งวดที่ผ่านมาบอกว่า 5 มาเป็นล้าน มาอีหลีครับพี่น้อง
แม่น
งวดที่ผ่านมาบอกจังสี่อีหลี แล้วก็ไปออกหลายช่องอยู่นะครับ พี่น้องที่ว่าบ่เห็น บ่เห็นก็ต้องเข้าไปเบิ่งย้อนหลังเด้อครับ พี่น้อง บ่ได้โม้ดอก พ.ศ. โม้บ่เป็นครับ มีแต่คุยนะครับ คุยเป็นอยู่
มีบางคนเพิ่นยังว่าแม่นหลังหวยออก
ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็ขอเวลาพี่น้อง FC จัก 10 นาทีหรือ 8 นาทีโดยประมาณนะครับ ตัวเลขแนวทางก็ได้มาแล้ว เขียนหัวข้อไปเลยครับ เลขสูตรลุงสอ เลขสูตรลุงสอวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ เด่น 9 กับ 0 เด่น 9 กับ 0 แต่ว่าให้น้ำหนัก
งวดนี้ตัวใดมาเป็นล้าน พ.ศ.
ศูนย์
ศูนย์มาเป็นล้าน
ศูนย์มาเป็นล้าน
โอ้
มาเป็นล้าน
ถ้าผู้ใดซื้อเลขบ่ติดศูนย์ ได้เข้าโรงพยาบาล
ป่วยบ่
ป่วยแล้ว เพราะ
งวดนี้ศูนย์มาเป็นล้านเด้อพี่น้อง
ครับ
งวดก่อน งวดวันที่ 1 กันยา พ.ศ. ว่า 5 มาเป็นล้าน
นะครับ แต่ว่า
งวดวันที่ 16 กันยานี้ พ.ศ. ว่าศูนย์มาเป็นล้าน
ครับ ก็พิจารณาเอานะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือตัวเลขก็เป็นแนวทางล่ะพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้ว่า คือเว้าคักแท้พ่อใหญ่สอ อันนี้ก็คือผู้คันคำนวณออกมาได้ก็คือมั่นใจนะพี่น้อง คือมั่นใจ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิมาหรือบ่มา อันนี้บ่มีผู้ใดฮู้ดอก คือ พ.ศ. ก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาหรือบ่มา แต่ว่าถ้าตามสูตรเนี่ย ถ้าซื้อบ่ติดศูนย์งวดนี้นี่เจ็บท้อง
ได้ไปโรงพยาบาลบ่
ได้ไปโรงพยาบาลแน่นอน
เอา ฟังไว้เด้อพี่น้อง
พิจารณาเอานะครับ
ศูนย์มาเป็นล้านบ่ครับ
ครับ ตัวรองก็คือ 9 ครับ
ครับ
คือมันเด่น 9 กับ 0 นะครับ แต่เด่นที่สุดนี่คือ 0 นะครับ
เด่นที่สุดคือ 0
ครับ
โซ่ผูกไว้ก็บ่อยู่
โอ้
มา
เอารถแมคโครถมไว้ ย่านเด่นพุ่งขึ้นอยู่ เอาขึ้นศูนย์นี่
โอ้
มีสูตรท่าบ่ พ.ศ. ท่าบ่ครับ
ว่าบ่อยากท้าดอก อันคือคันท้าแล้วมันสิแพ้ ก็เลยบ่ท้านะครับ
เห็นแต่เขาเจ้าว่า
บ่ท้าบวชบ่
เขาเจ้าท้าว่าอมขี้มาบวชใส่หน้า
<laughs> ว่าเอา อันนั้นเป็นสิ่งที่บ่ค่อยดีปานใดเนาะ
โสโครก
มันเป็นสิ่งที่โสโครกเกินไปนะครับ
ห่มเหลืองก็บ่เอาบ่
ห่มเหลืองก็บ่เอา เพราะว่ามันสิไปเลียนแบบพระนะครับ
เอา ขอฟังตัวเลขนะครับ
ครับ เขียนหัวข้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เขียนตามเลย งวดนี้บ่หลายคู่หลายหางดอก เจ็ดคู่เจ็ดหางครับ
โอ้
เจ็ดคู่เจ็ดหาง แต่ว่าเด่นให้สามหางครับ เลขเด่นนะครับ เด่น 9 กับ 0 วิ่ง เซียนวิ่งเซียนรูดเอา 1 ไปครับ โอ้ โทษครับ ว่าผิด <laughs> เอา 0 ไป 0 กับ 1 มันใกล้กันครับ
ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
ใจเย็น
ๆ ขอโทษขออภัยผิดไป แต่ว่ามันถืกแล้วล่ะ คือ 0 นะครับ เซียนวิ่งเซียนรูด เอา 0 ไปครับ เอา 0 ไปเลยนะครับ
เอากระดานมาเขียน
เซียนวิ่งที่เซียนรูดเอา 0 ไปนะครับ เด่น 9 กับ 0 เด่นที่สุดคือ 0 จับคู่สองตัวนะครับ จับคู่สองตัว 07 08 05 04 งวดที่ผ่านมา 05 มันดังหลายบ่ออก มันสิออกงวดนี้ก็ได้เด้อพี่น้อง
มาคือเก่าบ่ พ.ศ.
มา 5 กับ 0 มันมา ที่แรกว่าสิมา มันคือรอมรอรอมรออยากออกแค่ว่าท่านว่าสิตัดถิ่ม เลยบ่ตัดนะ
หามันสอนความ
ครับ ย่านมันสอนความก็เลยเอามาพร้อมอยู่ในสูตรนะครับ 07 08 05 04 อันนี้คือหลักศูนย์นะครับ ก็เลยเด่นให้ศูนย์มาแฮง ศูนย์มาแฮงนะครับ
นี่ตัวหนักตัวแน่นนะครับ
ครับ เดี๋ยวก็หลักเก้าครับ เดี๋ยวหลักเก้านะครับ ก็มี 96 กับ 98 นะครับ มี 96 กับ 98 นะครับ ถ้าสิถามว่า คันสิให้เน้นมื้อนี้นี่ สำหรับล่างสิเน้นให้คือ 98 ตัวเดียว
เน้น 98 ตัวเดียว
แต่ว่าบ่ขีดเส้นใต้ให้ดอก แต่ว่าอันนี้เจ้าของมักนะครับ แล้วก็มี 94 นะครับ 94 นี่ จะเป็นร่องๆ อยู่ คันที่เอาล่างนี่หรือนี่เด่นที่สุดคือ 98 งวดนี้นะครับ อันนี้เป็นการวิเคราะห์ของ พ.ศ. เด้อครับ เดี๋ยวมันมึงคือเก่งแต่บัดนี้ว่าบ่ได้เก่งครับ แต่ว่าสูตรมันมาจังซั่นนะครับ พี่น้องอย่าว่ากันเด้อ
มีโค้งสุดท้ายบ่ครับ
โค้งสุดท้ายก็มีตัวเก่าก็อาจสิย้ำให้เท่านั้นครับ
ย้ำเนาะครับเนาะ
เพราะเลขนี่มันเป็นเลขสูตร คือออกมาตัวนี้คือตัวนี้เลย มันสิไปเปลี่ยนบ่ได้
ขอเบิ่งนะครับ พ.ศ.
ครับ เดี๋ยวเว้าท่านหมดครับ ขออภัยหลาย มีชุดสามตัวนะครับ
สามตัวก็มี
จับให้หางหนึ่งครับ
บาน
894 ครับ
โอ้ มีสามตัวพร้อม
894
894 นะครับ ความคาดการณ์นะครับ
894
บ่ตัดให้พี่น้องอยากตัดตัดเอานะครับ
ขอเบิ่ง
เอาเบิ่งตัวเลขได้ครับนี่แหละ
ครับ
ตัวเด่นกับที่ขีดเส้นใต้นะครับ 07 04 08 ครับ เด่นที่สุดนะครับ แต่ถ้าสิให้เด่นล่างก็คือ 98 ตัวเดียวครับ
เด่นล่าง 98 ตัวเดียว
ครับ 98 ตัวเดียว ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลย คันลอตเตอรี่มา มีเท่าไหร่เหมาหมด
อุ้ย
มีเท่าไหร่เหมาหมด
98 เด้อ
มั่นใจหลายปานใดครับ พ.ศ.
ว่าเพื่อน พ.ศ. ก็มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับ เพราะว่าเฮ็ดออกมาเมื่อเขียนลงกระดาษแล้วคือมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ 07 04 08 ครับ เด่นที่สุดนะครับ แต่ถ้าสิให้เด่นล่างก็คือ 98 ตัวเดียวครับ
เด่นล่าง 98 ตัวเดียว
ครับ 98 ตัวเดียว ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่เลย คันลอตเตอรี่มา มีเท่าไหร่เหมาหมด
อุ้ย
มีเท่าไหร่เหมาหมด
98 เด้อ
มั่นใจหลายปานใดครับ พ.ศ.
ว่าเพื่อน พ.ศ. ก็มั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์คือเก่านะครับ เพราะว่าเฮ็ดออกมาเมื่อเขียนลงกระดาษแล้วคือมั่นใจ 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ
อย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวอีสานทิดแก่น